ไปเล
ว้าย เลย
ย โอ้ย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 เกลลี่30 บาท ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเป็นวันลอยกระทงเดี๋ยวแม่เกดนะคะ จะพาน้องเกลลี่แล้วก็น้องธันวานะคะ ไปลอยกระทงด้วยกันนะคะ นี่วันนี้พาน้องธันวาไปเที่ยวด้วย โอ้โหส่งเสียงเลยนะ
แต่
นี่วันนี้เราใช้กระทงขนมปังนะคะ ทุกคนเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปงานวัดกันนะคะ งานวัดที่นี่เขาก็จัดขึ้นทุกปีเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรน่าเล่นบ้าง
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้คุณพ่อขับรถให้นะคะนี่
นี่คือกระทง
โอเค <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเลยค่ะ และตอนนี้นะคะแม่ก็มาถึงงานวัดแล้วนะคะ ที่เขาจัดงานลอยกระทงนะคะ เดี๋ยวแม่เกดจะพาชมบรรยากาศข้างในแล้วก็พาน้องเกลลี่แล้วก็น้องธันวาไปลอยกระทงกันนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลย
นี่นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันนะคะ เขาเรียกว่าลอยกระทงกลางแจ้งนะ <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้มาตอนกลางคืนนะคะ เดี๋ยววันไหนเรามาตอนกลางคืนเราจะถ่ายทุกคนดูอีกรอบนึงนะ อันนี้เรามาก่อนเลยเปิดฉากลอยกระทงนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้น้องเกลลี่กำลังจะลอยกระทงนะคะ เราจะยังไม่จุดธูปเทียนใช่ไหมลูก เราจะลอยเล่นๆก่อนเนาะ
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาอีกหลายวันอยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่าที่นี่เขาจัดหลายวันมาก น้องเกลลี่จะลอยกระทงของตัวเองแล้วก็ของน้องธันวาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าน้องไม่มานะ เพราะว่าที่นี่ลื่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู นี่นะคะ ตอนนี้ฝนตกเนาะ เมื่อกี้ฝนตกก็เลยเลอะนะคะ โอเค เกลลี่ลอยเลยค่ะ เอาของใครก่อน ของน้องพันก่อน
เสียสละให้น้องก่อน
เสียสละให้น้องก่อน ไปเล
ว้าย
ย
บ๊ายบาย้
โอ เดี๋ยวปลาก็จะมากินนะ
ต่อไป
ต่อไปเป็นกระทงของเกลลี่ค่ะ นี่ไปเลย ลอยกระทงขอขมาพระแม่คงคานะคะ ไปแล้ว นี่เราลอยกระทงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปซื้อปลามาปล่อยกันนะคะทุกคน โอ้โหลื่นมากนะคะ ดีเนี่ยน้องธันวาไม่ลงมานะคะ ลื่นมาก อันนี้มันจะมีปลาอะไรบ้างคะ
อันนี้ปลาไหลครับ
อ๋อ นี่ปลาไหล
ครับนานๆนานๆครั้งหนึ่งเพราะว่าปล่อยไหลไปกับน้ำครับ
แล้วก็ อ๋อ
ปล่อย
แล้วอันนี้นะคะ
อันนี้ปลาช่อนครับ
อันนี้ปลาช่อนเอาปลาไหลดีกว่านะลูกเนาะ
ปลาดุก ครับผม
ปลาไหล ปลาไหลหนึ่งค่ะ จ่ายตังค์เลย ปลาเดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันค่ะ นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เราได้ปลาไหลมาแล้วนะคะ นี่ โอ้โห เดี๋ยวเราจะปล่อยเจ้าปลาไหลกลับคืนสู่น้ำนะคะ โอเค พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราปล่อยกันเลย
หนูกลัว
เดี๋ยวรีเทเลย ไม่ต้องกลัว นี่ปล่อยปลาไหลนะคะ ชีวิตเราจะได้ราบรื่น ต้องปล่อยดีๆนะลูกนะ อย่าไปปล่อยเขาแรงนะ ปล่อยต่ำๆกว่านั้นได้ไหมคะ ปล่อยต่ำๆ
หนูกลัว
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายอู้ ทุกคนที่นี่ลื่นมากๆเลยนะคะ ดีนะเนี่ยเรามาก่อนถ้าเกิดเรามาตอนคืนนี้เราลื่นแน่ๆเพราะว่าคนเยอะเรามองไม่เห็นนะคะว่าทางไหนลื่นบ้าง รองเท้าผ้าใบสวยๆกลายเป็น <laughs> รองเท้าเน่าแล้ว เราต้องกลับไปซักนะคะนี่ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดิน ถึงที่ขึ้นบันไดนะดู โอ้โหมันเละมากโอ้ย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 เกลลี่ เดี๋ยวเกลลี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทุกคนค่ะสาเหตุที่เกลลี่ล้มนะดู โอ้นี่ทุลักทุเลมากนี่นะคะตอนนี้เราก็ขึ้นมาจากที่ลอยกระทงแล้วนะคะเกลลี่กำลังหาของกินนะคะ นี่ตอนนี้น้องเกลมาซื้อไก่และกระดูกนะคะ น้องเกลถือเลย30 บาท โอ้อันนี้นะคะเป็นของเล่น โอ้ ธันวาเต้นใหญ่เลย ธันวาอยากเล่นไหมอยากเล่นไหมลูก นี่นะคะทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะแม่เกดก็พาทุกคนนะคะมาดูงานจัดลอยกระทงนะคะที่เขาจัดงานกันเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าเกิดเรามาเล่นของเล่นอะไรเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย